ทุกวันนี้แม้แต่ขี้เลนเนี่ยจะให้ดูดไปทิ้งไหนยังไม่อยากทิ้งเลย ถ้าดูดต้องควรดูดใส่ต้นไม้ เพราะมันมีประโยชน์เยอะ ดินเลนที่ทำให้ต้นไม้งาม มาพัฒนาให้ตัวเครื่องดูดเลนตัวนี้เพื่อเอาไว้ใช้ของเราเองในร่องสวน เคยมีคนเอาไปทดสอบแล้ว เขาบอกว่าคุ้มค่าเกินคุ้มครับ ก็ถ้าพื้นที่สิบไร่ ถ้าทำกันจริงๆเต็มวันสองวันก็เสร็จแล้ว จุดที่ผมอยู่เนี่ยจะเป็นพื้นที่ลุ่มรอบประมาณสิบปี มันก็จะมีน้ำมาครั้งหนึ่งมันคือน้ำท่วมน้ำจมนั่นแหละ มันเป็นวิถีทางของชาวสวนที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ก็ต้องมาออกแบบเป็นสวนยกร่อง แล้วตั้งคันล้อมให้สูง เพื่อเวลาหน้าฝนจะได้ได้กู้น้ำออกน้ำทิ้งได้ ถ้าพอเป็นสวนยกร่องแล้ว มันก็จะมีขี้เลนที่พังจากข้างร่อง แล้วก็มาจากพวกวัชพืชมั่งอะไรมั่งก็จะไปสะสม มันก็จะมันมีเพิ่มมาทุกปีทุกปี แต่ถ้าเราไม่ดูดเลย แม้แต่เรือรดน้ำเราก็เอาไปรดไม่ได้ เป็นจ้างคนก็จะอยู่ถ้าสมมติพื้นที่สิบไร่จะอยู่ประมาณ สามหมื่น บาทต่อครั้ง แต่เดี๋ยวนี้มันไม่มีคนที่จะรับจ้างตรงนั้นแล้ว มาพัฒนาให้ตัวเครื่องดูดเลนตัวนี้เพื่อเอาไว้ใช้ของเราเองในร่องสวน กับไอ้เครื่องดูดเลนชุดนี้จุดเด่นมันก็คือการทำงานได้จริง แล้วก็ราคาถูกเป็นจุดที่ทนทานมีอะไหล่ซ่อมบำรุงได้ตลอดไป เคยมีคนเอาไปทดสอบแล้ว เขาบอกว่าคุ้มค่าเกินคุ้มครับ ก็ถ้าพื้นที่สิบไร่ ถ้าทำกันจริงๆเต็มวันสองวันก็เสร็จแล้ว ถ้าฝนตกก็จะได้ไนโตรเจนจากอากาศ ซึ่งมากับน้ำฝนแล้วก็จะได้ปุ๋ยแบบธรรมชาติไปในตัว แต่ทีนี้หน้าแล้งเนี่ยซึ่งเราไม่ได้ตรงนั้น เราก็มาใช้ทรัพยากรดิน ทรัพยากรปุ๋ยที่สะสมอยู่ในน้ำในท้องร่อง แล้วก็ขึ้นมาราดโคนต้นไม้ยิ่งมีเยอะยิ่งดี แม้แต่ทุกวันนี้แม้แต่ขี้เลนเนี่ยจะให้ดูดไปทิ้งไหนยังไม่อยากทิ้งเลย ถ้าดูดต้องควรดูดใส่ต้นไม้ เพราะมันมันมันมีประโยชน์เยอะ ดินเลนที่ทำให้ต้นไม้งามแต่ถ้าเราถึงขั้นที่เราต้องไปคอยดูดทิ้งให้แห้ง มันก็เหมือนเอาพวกปุ๋ยพวกเศษอะไรต่ออะไรเนี้ยออกทิ้ง กล้วยเนี่ยเราปลูกมา มันหมดอายุแล้ว โคนเนี่ยลอย มันก็อยากจะโค่นล้มแล้ว พอเราดูดเอาไปใส่หลุม มันเห็นได้ชัดเจนเลย เครือยาวเป็นปกติ ลูกออกมาสมบูรณ์ แล้วหน่อที่ออกมาเนี่ยมันก็ไม่ลอย ก็ยังอยู่ยืดอายุเขาไปได้ปีสองปี กับไอ้เครื่องดูเลนชุดนี้ มันจะไม่หนักเวลาเราสะพายสายลากเรื่อยไปใช้คนแค่สองคน คือคนอยู่น้ำคน คนอยู่ข้างบนคนหนึ่ง น้ำก็ไม่ต้องออก เราจะดูดได้แต่เนื้อขี้เลนล้วนๆ มันอยู่ที่ว่าเราพอใจเอาเลนหนาเลนบาง หรือจะเราไว้แบ่งดูดเป็นสองครั้งในระยะหกเดือน อาจจะครั้งแรกเนี่ยเหมือนเราให้ปุ๋ยกับคนต้นไม้ไปก่อน แล้วพออีกสักเดือนสองเดือนดูดราดแทนปุ๋ยได้อีกครั้งหนึ่งแล้วก็จะมีสองรุ่นคือยาวสามเมตรกับสองเมตรส่วนสองเมตรน่ะใช้ร่องสวนปกติทั่วไปส่วนไอ้หางยาวสามเมตรเนี่ยมันจะใช้กับพวกบ่อปลาบ่อกุ้งแล้วก็น้ำลึกแล้วก็ใช้ได้ทั้งสองอย่างน้ำลึกน้ำตื้นใช้ได้หมดเครื่องดูดเลนของผมเนี่ยถ้าคนที่มีเครื่องอยู่แล้วตั้งแต่ห้าแรงยันสิบสามแรงได้หมดไม่ต้องซื้อเครื่องไปก็หางจะอยู่ที่ต้นทุน เจ็ดพัน บาทแล้วก็ถ้าเป็นพื้นที่เยอะพื้นที่มากก็ควรเป็นเครื่องสิบสามแรงอันนั้นการทำงานมันจะเร็ว